เด็กผู้หญิงคนนี้โดนพ่อของตัวเองฝึกให้ kill คนตั้งแต่เด็กๆ แล้วน้องต้องใช้ชีวิตอยู่แต่ในบ้านอยู่ในป่าห้ามออกไปไหนเด็ดขาดทีนี้ค่ะเด็กผู้หญิงคนนี้พอโตขึ้นมาก็เริ่มมีความรู้สึกอยากออกไปข้างนอก อยากเจอโลกภายนอกบ้าง นางก็เลยบอกกับพ่อที่เลี้ยงนางมาว่าหนูโตแล้วหนูอยากจะไปลั้นลาในเมืองแล้วพ่อ คนเป็นพ่อก็นึกว่าเออมันคงถึงเวลาแล้วจริงๆ ที่น้องจะได้ออกไปใช้ชีวิตแบบคนอื่นๆ พ่อก็เลยได้เอาวิทยุอันหนึ่งที่มันประหลาดแล้วก็มีปุ่มกดส่งสัญญาณขึ้นมา ซึ่งพ่อบอกว่าถ้าเกิดพ่อกดปุ่มนี้ชีวิตของนางจะเปลี่ยนไปตลอดกาลเพราะจะมีแต่คนมาไล่ล่าคิวนาง แล้วเด็กที่โตมาแล้วโดนฝึกให้คิวมาตั้งแต่เด็กๆ ถามว่านางจะกลัวไหมไม่กลัวจ้ะกดทันที พ่อตกใจมากและรู้ดีว่ามันกำลังจะเกิดอะไรขึ้นต่อตอนนั้น พ่อเลยตัดสินใจทิ้งน้องไว้ในกระท่อมกลางป่า แล้วพ่อก็เผ่นแนบไปเลย ส่วนในปุ่มกดส่งสัญญาณที่น้องไปกดเนี่ยมันก็ได้ไปแจ้งเตือนให้กับชะนีนางหนึ่งได้รู้จุดของตำแหน่งส่งสัญญาณ ซึ่งอีชะนีนางเนี้ยมันเป็นเจ้าหน้าที่ CIA ที่มีความลับดำมืดบางอย่าง แล้วอีชะนีนางเนี้ยมันก็ตามไล่ล่าพ่อของน้องด้วย เพราะว่าพ่อของน้องดันไม่รู้ความลับของมัน แล้วก่อนที่พ่อจะหนีไปพ่อมีการให้ภารกิจลูกบอกว่าลูกต้องทำการคิวเจ้าหน้าที่ CIA คนนี้ให้ได้ เพราะอีชะนีนางนี้มันอันตรายมาก แต่ปรากฏว่าหลังจากฝั่งนู้นเขาได้รับสัญญาณก็ได้ส่งหน่วยรบพิเศษมาจัดการเก็บพ่อ ทีนี้เหลือน้องตัวคนเดียวในกระท่อมจะเกิดอะไรขึ้นถ้าทุกคนอยากรู้ว่าเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อเหี้ยมบริสุทธิ์มีซับไทยใน Netflix ไหนใครดูเรื่องนี้กันแล้วบ้างอย่าลืมมาคอมเมนต์ให้อ่านหน่อยนะ